อันนี้คือ Tourmaline หลายสีนะครับ เทคนิคในการใช้หิน Tourmaline ตามตำราเขาบอกว่า Tourmaline มันจะมี8ประมาณ8กลุ่มด้วยกันคือกลุ่มละสีสีดำสีขาวสีเขียวสีแดง แดงกับชมพูอันเดียวกันนะ แล้วก็สีฟ้า แล้วก็ ไม่มีสีนะครับ รวมแล้ว8กลุ่ม ให้ใช้ร่วมกันทุกๆกลุ่มจะได้ผลดีที่สุดว่างั้นนะครับเขาก็เลยนิยมร้อยๆกันมาหลากสีเพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นเขาขาย Tourmaline ก็จะมี หลากสีมาก แต่ว่าสิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง ที่ตำราเล่มนั้นบอกนะว่า ถ้าเราใช้เดี่ยวๆสีไหนก็ตามแต่ ควรจะใช้คู่กับ Tourmaline แตงโมนะครับเพราะว่า Tourmaline แตงโม มันจะไปช่วยขยายอานุภาพของ Tourmaline สีอื่นๆทุกๆสีให้มีอานุภาพมากขึ้น Tourmaline แตงโมก็เหมือนก็คือเส้นใหญ่ๆสุดที่อยู่ในมือผมนี่นะครับ คือที่มีทั้งสีชมพูและสีเขียวในลูกเดียวกันนะครับก็คือเส้นใหญ่สุดข้างในนี้นะครับ แล้วก็ บางกรณีมันก็จะเป็นแบบว่า เขาร้อยมาลูกละสี แต่ว่าก็คือรวมแล้วก็มีทั้งชมพูและก็เขียวอยู่ในเส้นเดียวกัน ก็ได้เหมือนกันนะครับ ให้หายใจเข้าลึกๆยาวๆนะครับดึงพลังงานเข้าไป ผ่านลมหายใจของเราเอง Tourmaline นี้จะเป็นหินที่เกี่ยว ในบรรดาตระกูลหินทั้งหมด ผมไม่แน่ใจว่า3อันดับแรกที่มีพลังงานของ Piezoelectricity มากที่สุด คืออะไรแต่ว่าที่แน่ๆ Tourmaline จะมีพลังงานจะมีคุณสมบัติ Piezoelectricity มากกว่าควอตซ์นะครับเพียงแต่ว่า Tourmaline เป็นหินที่ราคาแพงมากกว่าควอตซ์เพราะฉะนั้น ในโทรศัพท์มือถือของเราในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเขาก็เลยนิยมใช้ควอตซ์ใสๆนะครับเป็นตัวขยายสัญญาณแทนนะครับ แต่ Tourmaline จะเป็นหินที่มีพลังงานเรื่องนี้มากกว่า ควอตซ์นะครับ Piezoelectricity ก็คือว่า เวลาเราเอา หินที่เป็น ตัดเป็นแผ่นบางๆนะแล้วเวลาเราใส่แรงกดเข้าไป อาจจะเป็นแรงกดจากอะไรก็ตามแต่นะครับมันจะเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นมานะครับอันนี้คือวิทยาศาสตร์นะครับไม่ใช่มูเตลูนะครับ Tourmaline จะเป็นหินที่มี piezoelectricity มากกว่าควอตซ์นะครับ แล้วก็เวลาเราใส่ Tourmaline เนื่องจากว่ามันมีทั้ง piezoelectricity ก็คือมันมีทั้งกระแสไฟฟ้ามันมีทั้ง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าด้วย มันก็จะไปช่วยทำให้สนามพลังงานออร่าเราแข็งแกร่งมากขึ้นรวมถึงทำให้ กระแสไฟฟ้าในร่างกายเราไหลเวียนได้แข็งแกร่งมากขึ้นเข้มข้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นอวัยวะต่างๆจักระต่างๆรวมถึงต่อมไร้ท่อทุกๆต่อมในร่างกายเราจะถูกกระตุ้นให้ทำงานดีขึ้น พวก เส้นเมริเดียนทั้งหลายพวกนาดิสทั้งหลายในร่างกายเราจะถูกทำงานจะถูกส่งเสริมให้ทำงานได้ดีขึ้นนะครับอันนี้คือ Tourmaline นะ ฉะนั้นเป็นตัวหนึ่งที่แบบช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ดีมากๆให้ใส่คู่กับ ชุดของมันเองอาจจะเป็น Tourmaline สีอื่นๆเพราะ Tourmaline อย่างที่บอกมันจะมี ขยายทั้งพลังแม่เหล็กและพลังไฟฟ้าในตัวเรานะครับ แล้วก็รวมถึงขยาย คุณสมบัติของการเป็นคริสตัลของตัวเราซึ่งก็คืออยู่ในกระดูกอยู่ในอะไรพวกนั้นนะครับร่างกายมนุษย์ก็จะมีความเป็นคริสตัล ความเป็นผลึกคริสตัลอยู่ด้วยอย่างในไขกระดูกในเซลล์ของกระดูกเป็นต้นนะครับ อันนี้ให้ทำสมาธิไปกับ Tourmaline นะครับใครที่ป่วยอยู่นั่นแหละเหมาะสมที่สุดนะครับที่จะใช้ Tourmaline นะครับ มันจะไปช่วยอะไรหลายๆอย่างมากดึงพลังงานเข้าไปนะครับ เส้นซ้ายมือสุดจะเป็น Tourmaline แตงโมอีก3เส้นที่เล็กๆเนี่ยจะเป็น Tourmaline หลากสีเพราะฉะนั้น ก็คือตรงตามตำราเป๊ะเลยนะครับใช้คู่กันผมก็เลยเอามาให้ดูคู่กัน พวก Tourmaline สีแดงนี่จะช่วยเรื่องจักระที่2เรื่องสมรรถภาพทางเพศด้วยเรื่อง ความคิดสร้างสรรค์ด้วยรวมถึง fertilization ก็คือการเป็นหมันไม่เป็นหมันอะไรเนี้ยจะส่งเสริมให้ดีขึ้นนะครับ พวก Tourmaline สีเขียวก็จักระหัวใจชมพูก็จักระหัวใจนะครับ Tourmaline สีน้ำตาล สีเหลือง ก็จะเป็นจักระที่3กับที่2สีดำก็จะช่วยหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับ สีฟ้าก็ช่วยจักระที่5พวกต่อมไทมัสพวกอะไรต่ออะไร ผมจะหาวตลอดเวลาเลยนะครับแค่ไม่ออกเสียงนะครับเกรงใจคนดูนะครับ <laughs> พลังมันจะวิ่งขึ้นมาตลอดนะครับ ตอนนี้นะครับ พวกเราน่าจะรับพลังงานได้ระดับหนึ่งแล้วเนาะ คราวนี้ ให้พวกเรา หายใจเข้าลึกๆยาวๆนะครับ ดึงพลังงานหินเข้าทางลมหายใจของพวกเราเอง ไปรวมกับพลังงานแห่งความรักและแสงสว่างที่จะกระหัวใจตัวเองซึ่งอยู่ที่ตรงกลางทรวงอกระดับเดียวกับหัวใจ เสร็จแล้วหายใจออกแผ่พลังงานแห่งความรักและแสงสว่างรวมถึงพลังงานหิน Tourmaline ในมือผมนี้นะครับ ออกไปให้กับทุกสิ่งทุกอย่างทุกผู้ทุกนามบนโลกใบนี้นะครับแผ่ออกไปให้กับทุกผู้ทุกนามทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้รวมถึงแผ่ไปให้โลกใบนี้ด้วยครับ ไปเยียวยารักษาทุกผู้ทุกนามให้กับโลกด้วยนะครับ หายใจเข้าใหม่อีกครั้งหนึ่ง ดึงพลังงานเข้ามาทางจักระที่4 หายใจออกแผ่ออกไปให้กับทุกสิ่งทุกอย่างทุกผู้ทุกนามให้กับโลกทั้งโลกนะครับ เยียวยารักษาทุกผู้ทุกนามทุกสิ่งทุกอย่างอวยพรให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีความสุขมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงทั้ง 100% เต็ม มีแต่ความบริสุทธิ์มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ เต็มเปี่ยมไปด้วยความสูงส่งดีงามสูงสุด อวยพรไปนะครับ ทำด้วยความ ไม่ยึดติดกับสิ่งใดไม่ปรารถนาสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา ไร้เงื่อนไขอย่างสิ้นเชิงนะครับไร้เงื่อนไขอย่างสิ้นเชิง
พลังแรงมาก
บางท่านเพิ่งเข้ามานะครับก็พอดีแหละ ดึงพลังงานเข้าทางลมหายใจนะครับพลังงานจากหินนะครับสูดลมหายใจประหนึ่งว่าดึงพลังงานจากหินในจอภาพนี้ เข้าทางลมหายใจตัวเอง เอามาประสานรวมกับพลังงานแห่งความรักและแสงสว่าง และเจตนาอันบริสุทธิ์อันงดงามของเราที่จะกระหัวใจของเรานะครับ หายใจออกก็ให้แผ่ความรู้สึกดีๆนี้ความปรารถนาดีนี้ความเมตตากรุณานี้แสงสว่างนี้ออกไปรอบๆตัวเองอย่างไร้ขีดจำกัดไร้ประมาณนะครับ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้โลกใบนี้ทั้งโลกนะครับ ให้เป็นไปเพื่อความสูงส่งดีงามของทุกผู้ทุกนามอย่างแท้จริง ให้ทุกผู้ทุกนามมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงทั้ง 100% เต็ม มีแต่ความสุขความเบิกบาน มีแต่ความสมบูรณ์พูนสุข อย่างแท้จริงนะครับ โอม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  จงเป็นไปตามนั้นจงเป็นไปตามนั้น so it be so it be so be it so be it โอเคครับขอบคุณทุกท่านนะครับ